สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนาย Psycho Gamer กับเกม Estranged:Act 1 นะครับ เกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับ ซึ่งใช้ Source SDK ในการพัฒนานะครับ ก็คือเป็น mod ของ Source SDK นั่นเอง Source SDK คืออะไร มันก็คือ ตัว Source Engine นั่นแหละแต่มันเป็นโปรแกรม SDK ครับ นะ เกมนี้นะครับเขาก็ เพิ่งปล่อยฟรีมา เมื่อไม่นานมานี้เองวันที่ 19 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่คนสร้างก็บอกว่ามันเป็นเกมแนวหลอนๆนะครับ เกมแนว horror นะครับ เขาบอกว่าเปรียบเสมือนเกม Alan Wake ครับ ในแบบ First Person นั่นเองนะ ไม่รู้มันจะเป็นยังไง ผมก็ นะลองเล่นไปนิดนึงแล้วนะครับ ก็ออกมาก็ไม่อยากรู้เรื่องอะไรมากครับมากด New Game มาดีกว่า Chapter 1 โอเค What is Estranged Act 1นะเริ่มเกมมาอย่างนี้เลยอุ๊บปุ๊บเอ้ย เราอยู่บนเรือนะครับ What the fuck โอ้ยดูเหมือนเรือจะจมกด E อะไร ตอบกับ วิทยุโอ้มีวิทยุส่งมาหาเรานะครับ อ๋อ สงสัยในเรื่องเรานะครับ เราเป็นชาวประมงนะครับ เดินเรืออยู่ต้องจับปลาไปเรื่อยนะครับลองอ่านนี่ดูครับ เฮ้ยซูมได้ด้วย Still lost at the sea ผมหลงทางอยู่ที่อยู่ ในทะเลเอ้ยกูอ่านยาก มันเป็นอะไรที่แย่มากเลย วันนี้มัน วันนี้มัน ไม่มีอะไรเลย ฉันไม่ได้กินอะไรเลยตอนวันนี้เนี่ย ไปวีค8โอ้โห What
Hello?
โล
If anyone can hear this,
มีใครได้ยินผมไหม
my name is Jonathan Darrell,
ฉันชื่อว่าโจนาธานเด เรล
and I need help.
และฉันก็ขอความช่วยเหลือหน่อย
These things,
มัน เป็นอะไรที่
they've taken over the island.
อยู่ที่เกาะ
Anyone, please. I have supplies, but...
ใครก็ได้ช่วยหน่อย
This is an automated message from ARK Corporation.
ผมมีเสื้อ เขาบอกว่าผม มีของ
There has been a safety breach.
อยู่แต่
Mandatory curfew is in effect.
มี safety breach ที่โอ้ วาด อ่านไม่ทัน ช่างมัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น จุม โอ้ shit W forward S backward โอ้ โอ้ โผล่มาตรงไหนเนี่ย อ๋อ เฮ้ยนั่นมันเรือเรานี่หว่า เรือจมครับแหม ไม่ต้องคิดอะไรมาก เรือออกมาชนเกาะแห่งนี้ มีเมาส์เรดเดอร์ ขึ้นไปดิ ชิ อารันเอ็ดเวิร์ด Shipping Permit Office แหม่ ออกมา ขึ้นท่าเรือเลย นะครับ Shipping Permit Office Legion Shipping Permit Office เปิดประตูมาแล้ว โอ้ shit โอ้ ประตูปิดเอง ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สุดยอดไปเลย Shipping Permit Bureau คืออะไร ไปไหนต่อ แหมโยนของได้เหมือน Half-Life เลยนะครับแหม จิ๊บ <laughs> เนี่ยมันคือเสน่ห์ของ Engine Source เนี่ย มันสุดยอดตรงเนี้ยที่ผมชอบ ขึ้นไปกัน เฮ้ย ตรงนี้ก็ล็อกนะครับ ตรงนี้ก็ ล็อก ขึ้นบันไดนี้ไป ยูฮู โอ้ มีก้มหัวอัตโนมัติเลย จิ๊บ บอท จิ๊บอะไร อิดแม่โยนเล่น โยนทำไม โชว์ออบเจกต์ ไปไงต่ออะ อ๋อรู้ละแหม มันมีให้โยนใช่ไหมโยนเอา โยนดิ โยนต้องโยนอะไรกันนี้แตกแล้ว สุดยอดฟืบแกะไว้ เย่ โอ้มีอาหารด้วยไม่กิน อาหารกระป๋องหมดแล้ว It's empty Milk is all ลากินแล้ว นี่อะไร ไปดีกว่า คือ ทำไมมันพังง่ายจังเลยวะสงสัยสนิมแดกอะ จิบ เอ้ย เหี่ยวเพิ่นดอ เฮ้ย เฮีย เฮียตัวล้มง่ายไปปะวะ โอ้โหแม่งแค่ชนก็จะล้มแล้ว ที่ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็ นะบ้านผมมี รถขับผ่านมาเยอะนะรถอาหารรถอะไร <laughs> นะโอ้บัด นกบิน yes sir เมื่อกี้เห็นป้ายอะไรวะ observation นี่เหรอ คือเจอปะเจอ จุดชมวิวหรือว่าอะไร เฮ้ยนั่นมี เรือด้วยนะเรือ นี่คือเรืออะไร นะ นั่นเรือเราครับนะ เราหลงทางอยู่ในทะเลมา หลายสัปดาห์แล้วนะ ก็มาจบอยู่ตรงเกาะนี้นะ มีหนังสือพิมพ์ให้อ่านครับ When is what When what Herald นะเป็นหนังสือพิมพ์ มีประภาคาร Decommission คืออะไรแปลไม่ออก To feel security มีประกาศแมวหายด้วย เฮ้ยมันหายไป2 สัปดาห์แล้วนะ Employee ของเป็นแมวของคริสเตียนพิวส์นะ เป็นแมวดำนะแมวดำชื่อว่าลักกี้แม่ ชื่อลักกี้แต่แม่งไม่ลักกี้เอาซะเลยหายไปแล้วปิดไป นะ สมจริงมากครับมีหนังสือพิมพ์ให้อ่าน กูไม่อ่าน <laughs> ทิ้งน้ำไปแล้ว <laughs> ชื่อ นี้อะไรเข้าไม่ได้ ว่ากราฟิกก็เหมือนกับ Half-Life 2 เลยนะเกมนี้ ก็ใช้ Engine ตัว Space Jump กระโดด เฮ้ยมีนี่อะไร Shift E to pick up object กูรู้แล้ว นะ Shift นั่นยังกับ Half-Life นะมีเรือด้วยครับ เรือมาเกยตื้นเยอะมากเลยเกาะนี้ มันต้องมีพลังงานอะไรสักอย่างแน่เลยครับ ทางนี้น่าจะใช่ เจ็ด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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Hey, are you okay down there? Come on up.
อ๋อ อะไร เรียกกูขึ้นไปอีกอ๋อ What เมื่อกี้มันตัวอะไรวะ เฮ้ยแกเป็นยิงคนเหรอเมื่อกี้ มันคือนะมันอาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้ยิงซอมบี้
I run into a bit of trouble, so
มันมีปัญหา เกิดขึ้นนะ
excuse the mess. That was your boat, wasn't it?
คืออะไร นั่นเป็น เรือของคุณใช่ไหม
I didn't expect a survivor. Let's get inside.
ฉันไม่ใช่คนเอาชีวิตรอดแหละเอาเข้าไปอะไรเสียงมันแปลไม่ออก
That's some interesting parking, by the way. I'm John, John Darrell.
อ๋อชื่อว่าจอนชาวไร่ไม่ใช่นะ
I'm sorry you had to crash here of all places. The island is overrun.
เขาบอกว่า
I've been working on fixing a radio and I had it, but that's when this happened.
เกาะนี้ มัน โอ เวอร์รันอะไรไม่รู้
I was attacked after I managed to get a message out, but a company called ARC are blocking all communications with a damn curfew message.
อ๋อสงสัย คนนี้ มันเป็นคนที่เรดิโอมาส่งเราแน่เลย
Look, take my gun. I don't need it anymore. You'll need to make your own way, though. Go out of the back door. It'll take you to a river.
อ๋อ
Follow the river to the nature reserve, and then you can follow the rails into Wentworth.
แล้วทำไม
I'm sure that's where it's coming from.
มึงไม่ไปกับกูวะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมโอ้โหประตูเปิดเองด้วย มึงเป็นเทพใช่ไหมมึงเปิดประตูมึงสั่งเปิดประตูเนี่ยดูมองตากู <laughs> ทำไมตาแม่ง มึงมองอะไรข้างบนเนี่ยโอ้โหสงสัยมัน หลบยามากไปเฮ้ยมีกีตาร์ให้เล่นด้วย นะว่าเนี่ยกีตาร์เนี่ย เล่นซะบ้าง ไม่ใช่เอาไว้ตั้งโซ่อย่างเดียวนะ กีตาร์มีไว้เล่น กระสุนก็มีไว้8 นัด
Look, before you go, I came here with my wife and daughter on holiday 3 months ago,
อ๋อ
around the time this began. We got separated, but please, if you've good luck, keep them.
Keep them safe อ๋อ เขาบอกว่ามัน ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะ เขา ก็มีพี่มีแฟนมีอะไรอยู่นะเขาบอกว่านะแต่เขาก็หายตัวไปในวันที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ก็นะ ถ้าเจอตัวพวกนั้นก็ช่วย เขาด้วยนะ เฮ้ยมีบ้านต้นไม้ เฮ้ยเปิดเองได้ ไฟเปิดเองได้ สุดยอด เฮ้ยมีไฟฉาย ถ่านไฟฉายใช่ไหม นี่ก็เก็บมาปุ๊บนี่ปิดไฟก่อน สงสัยมันจะ น่าจะมีจำกัดนะไฟฉายนี้ปิดไว้ก่อน โอเค เจอ ปืนมีอยู่8นัดนะเฮ้ย เยสมีแมงผีเสื้อกลางคืนด้วยบิน เยสสุดยอด <laughs> มันเกมหลอนตรงไหนวะเนี่ย นะ จืดต้องต่อไปอย่างนี้ครับแน่ คนฉลาดเขา เล่นฮับได้มาเยอะต้องรู้มุกพวกนี้นะเว้ย นะ เกมแนว puzzle อะ วืบโอ้มีแม่น้ำ ไหลผ่าน เย้เฮ้เฮ้เฮ้ ยูฮู นี่อะไรถังขยะโอ้โห ทิ้งถังขยะลงแม่น้ำ ไป เย้ เฮ้ย ชิบ โอ้โหแม่งลอยไปไกลมากเลย ดูดิ เฮ้ยผมลอยน้ำได้สุดยอดเย้ชีวิตปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนหยุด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 เดี๋ยวลอยไปไกล นะ เล่นกันดีๆดีกว่า จิ๊บ จิ๊บผมมีต้นไม้ครับต้นไม้เป็นต้นไม้สี ใบไม้สีเหลืองแดงๆอย่างนี้นะน่าจะเป็นตอนนี้น่าจะอยู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ นะ ดูดิปืนซูมได้เลยสุดยอด สุดยอดไปเลยครับ ไม่น่าเชื่อ มีแมงหวี่แมงวันด้วย โอ้ เสียงก็หลอนใช้ได้ โอ้เจ้า frame rate ผมก็เริ่มตกไปเรื่อยๆนะ <laughs> ตกไปเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวตก frame rate นะ <laughs> คอมมันกาก จิ๊บ <laughs> มีบ้านคน เฮ้ย anyone there เฮ้ Hello ต้องเข้าไปสำรวจครับ โอ้ย Welcome to Leighton Nature Reserve น่าจะเป็นบาร์ของที่นี่มั้ง นะมีเก้าอี้มีอะไรด้วย เฮ้ยมีตู้กดน้ำมีโค้กแข็งป่วย แดกโอ้แดกไม่ได้ไม่แดกแม่ง โอ้ย มีโลก โยนโลกทิ้ง มีอะไรอีกโอ้มีไฟ เฮ้ย Achievement Rocket Power Conserver นะ ประหยัดไฟครับเปิดไฟทิ้งไว้มันก็ไม่ดีใช่ไหมมีทีวีโอ้จุ๊บ ทีวีหล่น จิ๊บเพิ่งไม่มีจาน <laughs> จานแตก จิ้วจิ้วจิ้วโยนเล่นแม่ง อันนี้เราได้กระสุนมานะครับ9 นัดเมื่อกี้ เจ๊ปะเจ้ น่าจะไม่ใช่ทางนี้ ไปดีกว่า ว่าได้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียตัวเฮียอะไรวะเนี่ย มาทำไมมาทำไมนี่ headshot ดูกระสุนยังฝังอยู่บนหัวมันเลย แม่แม่นจริงๆผมเนี่ย สุดยอด reload กัน แม่งไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะ เอ้ย ยืดไปดีกว่า zoom in zoom out ไม่รู้จะซูมทำไม โอ้มาถึงตรงนี้เริ่มหลอนแล้ว เสียงแม่งแบบ โดนแม่ง เก้าอี้อะไร เฮ้ย ใครเปิดเรดิโอทิ้งไว้เนี่ย ปิด เยี่ยปิดไฟดิใครเปิดไฟทิ้งไว้นี่ดึงปลั๊กออก มันเปลืองไฟรู้ไหม อะไรเนี่ย อินลันเดอร์เรล รางรถไฟเหรอ Start of ship อะไรว่า Mechanic จาร์ด โชดัง เป็นนั่นครับเป็นตารางกิจกรรมครับของยาม ครับ ก็บอก นะ เป็นยามก็ต้องมีกิจกรรมด้วย ไม่ใช่กิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรวะ บันทึกบันทึกว่าเราจะทำอะไรในวันนี้ โอ้ยมีอะไร โอ้มีถุงอาหาร เน่าแหละเฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย เฮีย แม่งได้ยินมาตรงนี้อ่ะ โอ้ยเฮีย เรื่องนี้พี่ดิวของไม่ยุ่ง นะ เราต้องเข้าไปใช่ไหม เข้าไปละ โอ้ มึงปิดขังกูอย่างนี้เลย ไม่นะ โอ้กูไม่อยากเข้าไปตรงนั้นเลย <laughs> เสียงมึงแบบเอ้ย no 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 ไม่นะ ไม่นะอย่าเล่นแบบนี้นะ โอ้ <laughs> เสียงมึงจะหล่อนไปไหน ไอ้เหี้ย โอ้เปิดได้ด้วย สุดยอด โอ้ยอะไรเนี่ย เก็บมาโอ้ได้บัตรมา2 อันแล้ว มึงปิดเสียงเฮ้ยอะไร main power ที่ต้องเปิดมั้งเปิด เฮ้ยเปิดไม่ได้ What the fuck พลังงาน สงสัยพลังงานมันหมดนะครับตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่พลังงานหมด สวิตช์มันโดนปิดนะ แต่ไม่รู้เราจะเปิดไงดี เหี้ยเราต้องเดินไปตรงนี้อ่ะ แม่งมืดนะเว้ย เหี้ย ก็เป็นคนกลัวความมืดนะ ว้าย เหี้ย flashlight มันก็มีจำกัดแหละ โอ้ย shit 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 โอ้ ยังไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย บรรยากาศกดดัน โอ้ย โอ้ย มันก็ต้องเปิดสิ มันจะมีอะไรมากมาย เปิด ยิงแม่ง เหี้ยเปลือง ว่า ทางนี้เนี่ย คีย์บอร์ดนี่อะไรคอมพิวเตอร์ อ๋อ yeah I know I know I know เข้าใจแล้วครับแม่ จึ๊บเสียบเข้าไปหนึ่งอันนะ ก็คือเสียบไอตัว ในคันโยกเนี่ยเขายังไม่ได้ใส่ไปนะ แต่อันนี้ใส่ไปแล้ว ปึ๊บเปิด yes เปิดอีก เปิดอีก โอ้ เปิดแล้ว